สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ พบกันทุกวันศุกร์นะครับเช้าวันศุกร์ ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับสหายเขิงนะครับบ้านเก้ากอยกุกสูนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับสิมาเบิ่งว่าอาทิตย์นี้ราคาควายหรือราคาตั้งใดครับเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีครับอยู่ตลาดนัดเพื่อนนะครับ เป็นตลาดที่บ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ ก็สิมีควายนะครับ มาแลกเปลี่ยนทุกวันศุกร์นะครับ บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้านะครับคันผู้ใดอยู่ใกล้ๆกับเขามานะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เขามาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ สวัสดีครับนะ เป็นยังไงครับเช้านี่
เช้านี้ก็กำลังเข้ามา
กำลังเข้ามาเรื่อยนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเพื่อนก็อยากให้ผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
มารอดมาทุกมาทางดีมันอยู่ใกล้บ้านนะ
ครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับเนาะ
เอาเชิญเลยตามสบายเลย
ครับ อันนี้อันเฮาอันเจ็ดตรงไหนครับนี่
อันนี้คือค่าเขามาตัวละ30 บาท
ตัว30 บาทนะครับเนาะ
เฮ็ดใบ
อ๋อแล้วก็มีเพชรใบพร้อม
เฮ็ดใบก็เฮ็ดใบให้ฟรี
อ๋อให้ไหมฟรี
ครับ
ตรงนี้ครับ เป็นยังไงหนาววะ <laughs> หนาวแล้วหนาวแล้วเนาะ พี่น้องครับนี่ขึ้นกับชีเขามาเรื่อยนะครับช่วงประมาณ6 โมงถึง7 โมงกับสิมี รถวัวรถควายเขามาเรื่อยนะพี่น้องเนาะ
ผมไม่ใช่
คือผู้ใดเอาวัวเอาควายมากับตัวละ30 บาทนะครับเนาะ นี่นะครับเพชรใบฟรีเนาะ
เฮ็ดใบฟรี
ครับผม
ผ่านจากบริษัทแน่นอน
กับเก็บตัวละ30 บาทนะครับสำหรับตลาดนัดอยู่นี่นะครับเพชรใบฟรีนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ บรรยากาศ โดยรวม ก็คือนะครับช่วงนี้นะครับมันก็ยังที่พี่น้องได้ฮู้นะครับ ว่าเศรษฐกิจก็บ่ดีแน่แล้วก็มีทางโรคระบาดนะครับ ที่กำลัง น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับ เพิ่นก็ ระวังตัวระมัดระวังนะครับ แต่ละคนนะครับก็บ่ค่อยอยากเอามาลงแล้วก็บ่ค่อยเข้ามาเลือกซื้อกันนะครับก็เฮ็ดให้ตลาดบ่ว่าตลาดใหญ่ตลาดน้อยนะครับก็ซบเซานะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีพอให้เลือกเรื่อยๆนะครับทุกอาทิตย์นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบือสหายเขิงนะครับบ้านเก้ากอยนะครับ มีให้เบิ่งทุกวันศุกร์นะครับเสาร์วันศุกร์ก็มาประจำนะครับอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตราคาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับ จังใดก็แนะนำก็ได้นะเพราะผมก็เป็นมือใหม่นะครับสำหรับถ่ายคลิปงัวคายควายก็ให้ผม ผิดพลาดตรงใดก็ขออภัยนะครับก็แนะนำผมได้นะครับ
ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อ
27ครับ500ครับ
เปิด
ตัวน้อยคือกันทายเอาเนี่ยค่ะ
275 ตอนนี้ก็275กันบ่ครับ
ครับครับ
ควายอายุเท่าไหร่ครับนี่
นะ
ควายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุเพิ่งปีกว่านี่เรา3
ปีกว่าเนาะ
ปีกว่าแล้ว
พ่อเปิด275นะครับเนาะ
ครับครับครับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องไว้นะครับ
084
ครับ
790 9262
790 ครับพ่อนะครับ
พอรังสรรค์เนืองชมพู่
จากทางไหนปากฟาร์ม
บ้านนาราชตำบลหนองไผ่ศูนย์
ครับผม
อำเภอเมืองหนองบัว
ก็มีอยู่คอกก็มีควายตลอดมีเนาะ
เยอะครับเยอะตัวใหญ่ไม่เอามาแล้วตัวใหญ่ 200,000 กว่าเอาตัวน้อยมาเหยาะ
ไม่เอาตัวน้อยมานะครับเนาะ เอาตัวน้อยมาเปิดนะครับ275นะครับพี่น้องครับนี่ครับ ควาย อายุปีต้นๆ
ปีกว่าๆนี่แหละ
อยู่คอกก็มีควายเยอะๆนะครับ
ตัวเยอะตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ก็ลองโทรไปสอบถามตามเบอร์ได้นะครับเนาะคันบ่ได้สนใจนะครับเนาะ
ครับสนใจในเบอร์นี้ครับ
ครับพ่อเพิ่นก็เอา
โทรเข้าเลย
โทรไปสอบถามได้นะครับมื้อนี้เพิ่นก็เอามาจากอำพ่อมาจากตัวพ่อสองบ่
สองครับ
ตัวนี้เป็นควายแม่เนาะพ่อเนาะ
ควายแม่ทั้งคู่ครับ
ควายแม่ทั้งคู่นะครับพี่น้องครับ275นะครับคู่นี้ สำหรับ ของพ่อเพิ่นนะครับโทรไปสอบถามกันได้นะครับ
ตัวนั้นลูกตัวนั้น
อ๋ออันนี้เปิดโคมไม่ลูกนะครับเนาะ
ตัวนี้ลูกตัวนี้
เปิดไว้ที่85นะครับเนาะต่อรองกันได้ อ๋อนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ้งโคมแม่ลูก เปิดไว้85นะครับ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่นะครับเนาะ ลูกอายุได้จักเดือนแล้วครับนี่
โอ้มันต้อง2 เดือนเห็นบ่
เดือนกว่าครับเนาะ
ประมาณนี้ละเดือนกว่า
แม่นี่สูงประมาณ130ป่ะครับเนี่ย
พูดละ
เอานะครับพี่น้องครับ โคมนี่เปิดไปที่85นะครับเนาะ
85
ต่อรองกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์พ่อไว้นะครับ บอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับเพื่อเพิ่นจะสนใจโทรไปถาม
093
093นะครับ
613
613
0160
0160นะครับพ่อยังครับ
พอเข้มนาดี
พ่อเข้มหน้าดีนะครับ บ้านนาดีสุวรรณเท่านี้เนาะ
แม่นแม่น
ครับ
นาดีสุวรรณนาดีสุวรรณ
หน้าดีสุวรรณนะครับก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับเมื่อนี้เพิ่นเอามา2โคมนะครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งโคมนี่กันก่อนนะครับโคมแม่ลูกครับเปิดไว้85นะครับต่อรองกันได้นะครับ นี่ครับอันนี้แม่นี่อายุเท่าไหร่ครับนี่ประมาณจักปีแล้วครับ
น่าจะ3-4 ปีนี่
3 ปีกว่าเนาะ ครับผมก็สูงประมาณ130นะครับ สำหรับ แม่นี่นะครับกับเปิดกับลูกประมาณเดือนกว่านะครับมันเปิดไว้85นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้ง ลักษณะ รูปร่างนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่บ้านนาดีนะครับพี่น้องครับฟาร์มเพิ่นอยู่บ้านนาดีสุวรรณคูหาบ้านเฮาแหละครับพี่น้องครับ เปิดไป85นะครับแม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกกับตัวเมียนะครับเนาะได้ลูก กับตัวเมียให้กันนะครับสำหรับแม่โคมแม่นี่นะครับ พี่น้องคันผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปต่อรองราคากับเพิ่นได้นะครับ85นะครับ อันนี้แม่นี่เปิดไป75นะครับโคมนี่เปิดไป75พี่น้องครับก็สนใจก็ลองโทรไปติดต่อสอบถาม
เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกันนะครับเนาะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกี้ครับเจ้าเดียวกันนะครับจากพ่อบ้านนาดีนะครับพ่อเข้มบ้านนาดี นะครับ เพิ่นมือนี้เพิ่นเอามา2โคมนะครับ
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียให้กันนะครับ นี่ครับก็ลองคันผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปติดต่อต่อรองราคากับเพิ่นได้นะครับ ตัวนั้นจะตัวหนาก็นะครับเนาะตัวนี้จะตัวบางก็กับตัวนี้ก็เปิดไป75นะครับพี่น้องครับโคมแม่ลูก75 ครับเดี๋ยวสิมาสอบถามราคางัวกันนะครับหลังจากที่เขาเบิ่งราคาควายไปแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมาสอบถามราคาควายกันพ่อเอามาจากตัวครับ
เอามาสามตัวครับ
เอามา3ตัวเปิดตั้งไหนครับนี่
คู่นี้ 73ครับ
เปิดเป็นคู่ไหมครับคู่แดงเนี่ย
คู่แดงครับคู่แดงงามๆครับ
งามๆเลยครับพี่น้องครับสูงเท่าไหร่ครับนี่ ประมาณ100เกือบ40กว่าป่ะ
ครับผมเกือบครับ
ประมาณนี้ครับเนาะ
ครับผม
เป็น แม่กับผู้ป่ะครับ
บอครับแม่เบิร์ดครับ
แม่เบิดเนาะ
ครับผม
งัวแม่สาวนะครับคู่หนึ่งครับเปิดไป73นะพี่น้องครับ กำลังงามนะครับแม่สาวกำลังงามเลยรูปร่างสวยงามนะครับเดี๋ยวให้พ่อมาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะเพื่อเพิ่นอยากโทรไปครับ
093
093
496
496
5218
5218พ่อนะครับ
พ่อย่าครับ
พ่อย่างัวจากทางไหนครับ
หนองบัวเฮานี่แหละครับ
อยู่หนองบัวนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ลองโทรไปสอบถามกับพ่อย่าได้นะครับ เปิดไป73นะครับสำหรับงัวแม่สาวคู่นี้นะครับ งัวดำ
งัวดำ
นะครับงัวดำตัวนี้เปิดได้พอ
เศร้าหนึ่งครับ
เปิด20นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เปิดไว้20นะครับ งัวดำแม่นะครับเปิดไว้20มันนี้เพิ่นก็มา3ตัวครับจากหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับก็ลองโทรไป สอบถามต่อรองกันราคากันได้นะครับ พี่มาตัว3ตัวนี้เนาะ
สามตัวครับ
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยเปิดตั้งไหนครับ
73ครับสาม
3ตัวเนี่ยเปิด73นะครับเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่ง รูปร่างลักษณะของงัวกันนะครับ73นะครับ3ตัวนี้นะครับ มันเปิดเป็นคอกเลยนะครับเปิดเป็นยกชุดไปเลย มีแต่แม่สาวนะครับพี่น้องครับเป็นแม่สาวนะครับ3ตัวนะครับ นี่ จากทางไหนครับพี่
อยู่นากลางนะครับ
อยู่หน้ากลางบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
065ครับ
065
7722
7722
171ครับ
171พี่ครับ
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะครับจากหน้ากลางนะครับกันผู้ใด เห็นแล้วก็สนใจก็ลองโทรไปต่อรองราคากันได้นะครับแม่สาวนะครับเปิด3ตัวนี่เท่าไหร่นะพี่นะ
73
73นะครับเปิดไปที่73ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อพี่น้องเห็นคลิปแล้วก็ สนใจกันไปต่อรองราคากันได้นะครับ นี่ครับเป็นงัวแม่สาวล้วนๆนะครับ เอาครับพี่น้องครับกันสนใจต่อรองราคากับพี่ต้นได้นะครับหน้ากลางนะครับ73นะพี่เนาะ ครับมาเบิ่งควายดำตัวนี้ครับพี่น้องครับ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
ว่า55ครับตัวนี้
55 นะครับเนาะ
ครับ ครับ
พ่อมาจากตรงโป่งมันปะ
สุพวงครับ
บอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับ
083
083
350
350นะครับ
5786
5786พ่
พอพิชาน
อวิชาญจากทุ่งโป่งครับมื้อนี้เพิ่นออกมาเป็นรถใหญ่นะครับ10กว่าตัวครับมาเปิดตัวนี้ให้เบิ่งนะครับ55นะพี่เนาะ
ครับครับ
55นะครับเป็นควายแม่นะครับเนาะ
สนใจโทรเลยครับ
สูง สนใจโทรไปสอบถามกันเลยครับนี่ครับรูปร่างสวยงามนะครับสูงประมาณ140บวกเลยนะครับเนี่ย
ครับ
นี่เป็นควายอายุจักปีครับนี่ ประมาณนี้เนาะ
4-5 ปีได้ครับ
4-5 ปี ครับนี่จากพ่อวิชาญนะครับ
ครับครับ
เปิดไป55ครับแม่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง แม่คู่โคแม่ลูกนะครับนั่นเนี่ย
ครับ
คือลูกของแม่นี่ได้บ่ครับ
ครับแม่นี่นะครับ
แต่ว่าได้ลูกดอนนะครับเนาะ
ครับลูกดอนครับ
นี่ครับควาย โคมแม่ลูกพ่อเปิดเท่าไหร่ครับนี่
80,000ครับ80,000
เปิด80นะครับเนาะ
80ครับ
80สำหรับ ควายแม่ลูกโคมนี่นะครับเป็นควายลูกดอนนะครับลูกผูนะครับ
ได้อยู่ครับ
130ได้อยู่เนาะ
ครับเราจิบตัวได้อยู่มาลูกแรกลูกแรก
อ๋อลูกแรกป่ะครับพ่อ
ครับเขาลูกแรกครับ
ลูกแรก
แต่เลี้ยง
เพิ่นก็มีควายเยอะนะครับอยู่คอกนะครับมาจากทุ่งโป่งครับพ่อว่า
พิชัน
พ่อวิชาญนะครับเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้อีกรอบนึงนะครับ
083
ครับ
350
ครับ
5786
5786นะครับพี่น้องครับพ่อวิชาญจากทุ่งโป่งหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับเพิ่นก็มีควายงามควายราคาดีให้พี่น้องได้ต่อรองราคากันได้นะครับเลือกชมกันได้นะครับมีให้มาให้ประจำนะครับ มื้อนี้ก็มาเปิดราคาให้พี่น้องได้เบิ่ง
เขียนโทรเลยครับโทรเลย
ครับ นี่ครับหน้าเชิดนะครับนี่โครงลักษณะสวยงามนะครับ
งาม เป็นแต่เลี้ยงครับเป็นแต่เลี้ยงค่อยตัวนี้หู้
ครับ
นิสัยดี
คันผู้ใดเห็นคลิปนี้โอกาสลองโทรไปสอบถามกับพ่อวิชาญได้นะครับ สำหรับ ควายราคาควายนะครับของเพิ่นมื้อนี้ก็ขายได้หลายเติบแล้วเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เอามาเป็น10นะครับนี่ เอามา10ก็เหลือบ่กี่ตัวนะครับ นี่มาเบิ่งแม่ลูกคู่นี้ครับพี่น้องครับของพ่อหวางนะครับ อันนี้โคมแม่ลูกนี่พ่อเปิดเท่าไหร่40บ่
44,000
เปิดไป40นะครับพี่น้องครับ กำลัง
สนใจติดต่อ
งามนะครับนี่ พ่อบอกเบอร์พี่น้องไว้เนี่ย
084
084
796
796
5051
5051นะครับพ่อยัง
พ่อหวัง
พ่อวางบ้านหนองบัวน้อยนะครับนี่ก็อยู่บ้านเดียวกันครับเพิ่นก็มาเป็นประจำนะครับเพิ่นก็มีควายมีงัวอยู่กับเป็นประจำนะครับอยู่คอกเพิ่นนะครับ คันผู้ใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับ ควายแม่ลูกคู่นี้นะครับเปิดไป40นะพี่น้องครับ เป็นควาย แม่ดำแต่ว่าลูก ดอนนะครับ
ลูกดอนไปไม่ได้ล่างดากนะเนี่ย
<laughs>
ล่างดากให้เดียว
สวยงามครับพี่น้องครับราคาพอฟังนะครับ ก็ลองโทรไปต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ โทรไปต่อรองกันได้นะครับ
40,000แม่ลูก
นะครับเดี๋ยวมาสอบถามราคางัวนะครับโคมแม่ลูกคู่นี้ เปิดไปเลยครับแม่ โคมแม่ลูกเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ห้อง50,000
เปิดไป50นะครับเนาะ เปิดไว้50ลูกผู้ลูกแม่ครับเนี่ยลูกผู้
ลูกแม่จ้า
เป็นลูกแม่นะครับโคมแม่ลูกแล้วก็ นี่ครับเพิ่นเปิดไป50นะครับ
ก็ได้
ต่อรองราคาได้ครับพี่น้องครับ โคมนี่นะครับเปิดไว้ที่50บอกเบอร์ไว้นะครับแม่
0872272638
อีกรอบนึงครับแม่
0872272638
แม่นะครับ
แม่อุบล
จากทางไหนครับ
บ้านโนนสำราญ
นนสำราญสุวรรณคูหาบ้านเฮานะครับ
จ้า
จากบ้านนนสำราญนะครับพี่น้องครับ ลองโทรไปต่อรองราคาได้ครับสำหรับงัวโคมแม่ลูกคู่นี้นะครับ เปิดไว้ที่
บ้านโนนสำราญ
บ้านนนสำราญเปิดไว้ที่50นะครับเนาะ เปิดไว้
ต่อรองได้
50ครับพี่น้องต่อรองราคากันได้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับเนาะกลับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะครับราคางัวราคาควายนะครับตลาดนัดโคกระบือนะครับสหายเขิงนะครับบ้านเก้ากอยกุกสูนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ตามที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าช่วงนี้ก็คือมีโรคระบาดกันอยู่นะครับก็หลายคนก็ยังบ่กล้าเข้ามานะครับก็สิ ยังเศรษฐกิจก็ซบเซาแน่น้อยครับพี่น้องครับก็ยังบางตานะครับเพราะว่า มันมีในช่วงของถึงเศรษฐกิจแน่แล้วก็โรคระบาดแน่นะครับคนก็ยังบ่กล้าเข้ามาหลายปานใดนะครับ ไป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 เนาะ นะครับพ้อกันที่หน้านะพี่น้องเนาะจากไหนก็ชิมาอัปเดตราคาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับที่นี่นะครับคนไลน์นะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับจังใดก็ แนะนำได้นะครับผิดถืออะไรก็ขออภัยนะพี่น้องครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มมาทายนะครับราคาวัวราคาควายพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ